วันนี้เสนอนิทานเรื่องหนูในหีบ เป็นนิทานที่ให้คติสอนใจเป็นอย่างดีสำหรับคนไม่เคยเห็นโลกภายนอก ในคฤหาสน์ที่หมู่บ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่โตมโหฬาร เป็นบ้านของมหาเศรษฐีในเมืองนี้ มีหนูตัวหนึ่งใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมันเกิดในหีบใบหนึ่งในบ้านหลังนี้ มันอยู่ในหีบที่ห้องเก็บของ โดยในหีบที่เต็มไปด้วยอาหารการกินที่สมบูรณ์ที่คนรับใช้ของบ้านนี้นำมาเก็บกักตุนไว้ มันไม่เคยออกมาเห็นโลกภายนอกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งฝาหีบถูกเปิดออก มันจึงรีบปีนขึ้นไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่มันพลาดตกออกไปข้างนอกหีบมันรู้สึกหวาดกลัวเป็นยิ่งนัก มันพยายามปีนกลับเข้าไปในหีบอยู่หลายครั้ง แต่ก็ตกลงมาทุกครั้ง จนมันหมดแรง ทันใดนั้นเองมันได้วิ่งไปชนกับขนมปังก้อนหนึ่ง และเหลือบไปเห็นอาหารที่มีอยู่มากมาย มันทนต่อความหิวไม่ไหวแล้ว มันตรงเข้าจัดการกับอาหารตรงหน้ามันแล้วมันก็พูดขึ้นว่า ข้าช่างโง่เหลือเกินไม่เคยคิดเลยว่าด้านนอกของหีบช่างมีอาหารที่อร่อยเหลือเกิน มันพูดกับตัวเองอย่างมีความสุขว่า ข้าจะกลับไปอยู่ในหีบแคบๆใบนั้น ข้าจะไม่ไหวแล้วนะ ในเมื่อข้างนอกออกจากว่างใหญ่ แถมยังมีอาหารมากมายและอร่อยอีกด้วย ตัวหนูเองพูดขึ้นมาว่า ข้าจะไม่กลับเข้าไปอยู่ในหีบอีกแล้ว ดูโลกภายนอกแล้ว ข้าจะไม่กลับไปอยู่ในหีบอีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปิดกั้นตัวเองให้อยู่ในโลกแคบๆ จงเปิดใจกว้างยอมรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ